โอ้ย
โอเคงั้นเริ่มเลยดีกว่า สีเขียวต้องใช้กับกาวอันนี้ เปิดเลย โอ้เปิดง่ายมาก เริ่มเลยละกัน แล้วก็ใส่เลย ต่อไปนี่เลยยูฮูสติ๊กกาวแท่งใช้เลย แล้วก็ติดล้อ อุ้ยนี่สีแดง
โอ้ยมาสิมาสิดิฟโอ้ยอะไรเนี่ย
นี่เสร็จแล้ว รถโกคาร์ทของเราสวยมากๆเลยอ่ะเป็นรถโกคาร์ทด้วยอ่ะ มีคนนั่งอยู่ตรงนี้น่ารัก
โฟกัสทำอะไรอ่ะ โฟกัสทำอะไรอ่ะ โอ้ยสวยจังเลยอะโฟกัส
อ๋ออันนี้เหรอพี่ฟิล์มโฟกัสกำลังทำ paper craft UHU Red Car อยู่พี่ฟิล์ม
โอ้ยน่าสนุกจังเลยอะโฟกัสงั้นพี่ขอทำบ้างสิ
ได้เลยพี่ฟิล์มเนี่ยเดี๋ยวโฟกัสได้ช่วยบอกวิธีทำให้มาเร็วมาเร็ว
อ่าไหนไหนไหนทำไงเนี่ยทำไงทำไง
โอ้พี่ฟิล์ม
ทำยากไหมเนี่ย
โอ้วิธีทำนะพี่ฟิล์มไม่ยากเลย
โอ้ย
ง่ายมากเรานะก็เอากระดาษที่เขาให้มาเนี่ยเราก็ตัดตามรอยเลยพี่ฟิล์มแล้วพอเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ใช้กาวยูหูที่อยู่ตรงเนี้ยแปะลงไปพี่ฟิล์มก็จะได้แบบนี้แล้ว
แจ๋วอะ อ่าฮะ โอ้ย โอ
รับรอง้นะว่าง่ายมากๆเด็กอนุบาลยังทำได้เลยนะพี่ฟิล์ม
โอ้ยน่าสนใจมากเลยโฟกัส
สนใจไหมสนใจไหม
ไม่ทำได้เลยปะเนี่ย
ทำได้เลยสิพี่ฟิล์มอันนี้พี่ฟิล์มก็ตัดตามรอยเลยนะ
อ่ะ
นี่
ตัดเลยใช่ไหม
ถ้าทำไม่ได้ตรงไหนเดี๋ยวค่อยหาโฟกัสแล้วกันพี่ฟิล์ม
อ๋อเขาก็มีบอกละเอียดเลยนะเนี่ย
นี่ฟิล์มได้แบบนี้ดูสิน่ารักไหมใช่
ตัดเลยนะ หุยถ้าเกิดเป็นตัดเสร็จปุ๊บประกอบอะไรเสร็จปุ๊บเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่พี่ฟิล์มนี่เดี๋ยวรอดูนะแป๊บนึงนะ
หุย อ่ะ
อ่ะนี่ไง โอเค
โอ้ย
สองแผ่นเลยพี่ฟิล์มเขามีขั้นตอนการทำมาให้เราด้วยนะเนี่ย
เอาอย่างนี้ง่ายแล้วดิ
ใช่พี่ฟิล์มนี่พี่ฟิล์มดูเลยง่ายมากโฟกัสยังทำได้เลยพี่ฟิล์ม
โห โอ้ยแจ๋ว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 
กระดาษพี่ฟิล์มเริ่มทำเลยดีกว่า
ได้เลยเนี่ยตอนนี้มันกำลังตัดตัวคนอยู่นะเห็นไหมเนี่ยฮะ
นี่
เราตัดกันนะ
มีขั้นตอนพับด้วยนะ
นี่ไง
โอ้ เสร็จแล้วใช่ไหมพี่ฟิล์ม
ใช่แล้วโฟกัสพิมพ์ตัดเสร็จแล้ว
โอเค เสร็จแล้วต่อไปเป็นขั้นตอนการทากาวใช่ไหมพี่ฟิล์มใช่
อ่ะใช่ทำไงอ่ะสอนฟิล์มสิ
เดี๋ยวโฟกัสบอกนะนี่พี่ฟิล์มเดี๋ยวตอนเริ่มแรกเดี๋ยวเราจะติดตรงนี้ก่อนตรงนี้เป็นแถบสีอะไรพี่ฟิล์มสีเขียวใช่ไหมใช่เป็นแถบสีเขียวนะใช่เราเนี่ยต้องใช้เป็นนี่กาว
ตรงเนี้ยเหรอ
Twist and Glue กาวใสหรือกาวน้ำนั่นเอง
อ๋อ
ง่ายมากและส่วนแถบนี่พี่ฟิล์มเห็นไหมข้างๆเนี่ยเป็นแถบสีแดงใช่ไหมเราต้องใช้นี่เลย
เออ
UHU Stick กาวแท่งพี่ฟิล์มเขาจะแบ่งมาให้เลย
โอ้ นี่เขามีสีมาบอกเราเลยเนี่ยว่ากาวไหนควรใช้ทาไหนอ่ะ
ใช่พี่ฟิล์มใช่ไป Twist and Glue ใช่พี่ฟิล์ม
อุ้ยอย่างดีอันนี้ก่อน นะ โอเค ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ต่อไปนี่อันนี้เราต้องเอาวางไว้บนนี้ส่วนนี้
ต่อเลย บนนี้อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยนั่ง เฮ้ยเสร็จแล้ว
เป็นไงล่ะพี่ฟิล์มทำง่ายไหมล่ะ
โอ้โฟกัสทำง่ายมากและแถมยังสนุกด้วยนะโฟกัส
ใช่ไหม
ใช่เลยโฟกัสโดยเฉพาะกาวเซตนี้นะติดแน่นและแถมยังใช้งานง่ายกับโฟกัส
ใช่พี่ฟิล์ม
เฮ้ยว่าแต่ box set เนี้ยมันคือ box set อะไรเหรอโฟกัสหาซื้อได้ที่ไหนอะ
อ๋อกาว UHU Box Set นี่เหรอพี่ฟิล์มหาซื้อได้ที่แอป Shopee หรือ Lazada เข้าไปในแอปและหาหน้า UHU Official Store แล้วก็หาหน้าสินค้า UHU Box Set ขายอยู่ในราคา 199 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดรวมสินค้าในกล่องแล้วเนี่ยถึง
อุ้ย
399 บาทเลยพี่ฟิล์มคุ้มไหมล่ะ
อุ้ยคุ้มสิขนาดเนี้ยทำไมจะไม่คุ้มอ่ะแถมยังมีตัวละครในเรื่องมาริโอตั้ง8แบบอ่ะมีทั้งมาริโอ ลุยจิพีชโยชิบราวเซอร์โทสดองกี้คองแล้วก็ตัวสุดท้ายวาริโอโฟกัส
ใช่พี่ฟิล์ม
อุ้ยเป็นตัวละครที่ฟิล์มชอบทั้งนั้นเลยอ่ะ
แถมใน box set นี้นะยังมีอุปกรณ์อีกหลายแบบเลยนะพี่ฟิล์มนี่มีอะไรให้ดูด้วย
มีอะไรไหนโชว์หน่อยสิโฟกัส
นี่เลยกาว UHU Stick
นี่ไงขอดูมั่งสินี่ไงเนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวเห็ดเนี่ยตัวโทสอะ
ใช่พี่ฟิล์มเนี่ยนะกาวเนี่ยคุณภาพพรีเมียมจากเยอรมันเลยนะยอดขายอันดับหนึ่งในหลายประเทศแถมนะทำจากธรรมชาติ 98% อีกด้วยนะ
จริงไหมเนี่ย
จริงสิ
งั้นอันต่อไป อันนี้ใช่ไหม
ใช
อัน่นี้นี่น่าจะเป็นกาวลีเนเจอร์ใช่ไหมกาวสารพัดประโยชน์
ใช่สิพี่ฟิล์ม
เฮ้ยผมจำได้ว่ามันปรับหัวได้3รูปแบบเลยนะโฟกัส
จริงเหรอ
นี่มันสามารถจุดได้ใช่ไหมโฟกัสแล้วก็อันนี้นี่แล้วก็ลากเส้นได้ใช่ไหม
เฮ้ย
มันปรับหัวอย่างนี้ให้มันทำเป็นแถบๆเลยนะโฟกัส
พี่ ฟิล์มเจ๋งมากเลยอะ
อย่างนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลยดิโฟกัส
ใช่สิพี่ฟิล์มอุ้ย
โอ้ยแต่เท่าที่ฟิล์มรู้มานะโฟกัสกาวนี้เป็นกาวรักโลกไว้นะโฟกัส
รักโลกเหรอ
ใช่
ว้าว
เขาว่าเนี้ยพอ packaging เนี่ยสามารถนำไปรีไซเคิลได้ด้วยโฟกัส
โอ้ยเจ๋งมากๆเลยพี่ฟิล์ม
ใช่โฟกัสไม่มีสีไม่มีกลิ่นดีมากๆเลยเป๊ะ
โอ้โห เนี่ยพี่ฟิล์มแต่ยังไม่หมดความคุ้มค่าแค่นี้นะโฟกัสบอกเลยเมื่อช็อปสินค้าที่ UHU Official Store นะได้คุ้ม 3 ต่อเลยคือได้รับส่วนลดแบบจุกๆไปเลยถึง 30% แล้วก็ถ้าซื้อสินค้าครบ 199 บาทแถมฟรีไปเลยกระเป๋า Mario Kart ลิขสิทธิ์แท้มูลค่า 159 บาทไปได้เลยแบบฟรีๆและสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ใส่โค้ดที่เราทิ้งไว้ให้ในรายละเอียดใส่ตอนเช็คเอาท์ได้ลด on top ไปอีก 5% แบบจุกๆไปเลย
โอ้ยจริงไม่ได้โฟกัส
พูดจริงส
โอ้ยโฟกัสิรู้ไหมว่าฟิล์มเนี่ยอยากได้มากๆเลยเนี่ยโอ้ยอยากได้อ่ะเฮ้ยว่าแต่ทำไมโฟกัสเพิ่งมาบอกฟิล์มอ่ะให้ตายเถอะหมดเขตยังเนี่ย
พี่ฟิล์มใจเย็นใจเย็นโปรโมชั่นเนี้ยนะเริ่มตั้งแต่
อ้าว
1 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายน 2566 นี้
ฮะจริงปะเนี่ย
จริงสิ
ขอดูเวลาก่อนหุยนี่ก็ยังมีเวลาอยู่นี่นะ งั้นฟิล์มรีบสั่งก่อนเลยดีกว่าเพราะฟิล์มเนี่ยอยากได้ของแถมด้วยสั่งไงสั่งไงสั่งไง
สั่งเลยสั่งเลย นี่เดี๋ยวนะเข้าไปที่นี่นะ
ฮะทำไง
ตรงนี้ตรงเลย
โอ้โห
โอเคเรียบร้อยแล้วพี่ฟิล์ม
เฮ้ยอย่างนี้ฟิล์มก็จะได้ของแถมที่ฟิล์มต้องการแล้วสินะ
ใช่พี่ฟิล์มงั้นโฟกัสว่านะเรามาเช็ค paper craft ของเรากันต่อดีกว่าพี่ฟิล์ม
ได้แต่ฟิล์มเช็คหมดทุกอันแล้วนะโฟกัส
เรียบร้อยไหมเนี่ย
ไม่น่าจะมีอันไหนหลุดนะ
นั่นสินะพี่ฟิล์มกาวติดแน่นมากเลยอะ
หมดเก่า นี่และเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมสั่งซื้อ UHU Box Set Collection Mario Kart มาสนุกแบบพวกเรานะครับผมสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลยอย่าลืมสั่งนะนี่
ใช่เลยพี่ฟิล์มและเร็วๆนี้นะกาวยูฮูเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้พวกเราเล่นด้วยนะ แค่ซื้อ UHU Box Set หรือซื้อกาวยูฮูและโหลด paper craft มาทำง่ายๆก็ส่งประกวดได้แล้วหรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook UHU Thailand เพื่อนๆอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆเลยนะคะ
มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเลยนะครับผม
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน